เจ้าคนแปลกหน้า เจ้ารู้ตัวหรือเปล่า ว่าที่นี่น่ะ คืออุทยานหลวงเขตห่วงห้าม เจ้าล่วงล้ำเข้ามา เจ้ารู้ไหมว่ามีโทษผิดมากแค่ไหน
ตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดมา ข้าพเจ้าไม่เคยพบสาวใด งามเพียงนี้ หน้าตาก็สวย ร้องเพลงก็เพราะ ข้าพเจ้าชื่อธเนศ และแม่นางล่ะ นามใดกัน
หญิงเอง คือ ฉันชื่อว่านันทวันจ้ะ นันทวันเป็นนางข้าหลวง ขององค์หญิงพรรณรายจ้ะ
เป็นนางข้าหลวง ข้าพเจ้าเองต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าหากว่า ใช้คำพูดอะไร ล่วงเกินแม่นางข้าหลวงนันทวันไป หวังว่าแม่นางข้าหลวงนะ คงจะไม่ถือโทษ โกรธข้าพเจ้านะ ดูสิ ขนาดนางข้าหลวงนะ ยังสวยขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าองค์หญิงพรรณราย จะสวยสดงดงามขนาดไหน คือว่า ข้าพเจ้าธเนศนะ เพิ่งเข้ามาอยู่ในเมืองใหม่ๆยังไม่รู้จักกับใคร เพื่อนก็ยังไม่มีสักคน จางเกียรติหรือเปล่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้าธเนศ อยากจะขอเป็นมิตรสักคน วันและเวลาใดบ้าง ที่ข้าพเจ้าธเนศนะ จะได้มาพบ กับนางข้าหลวงนันทวันอีก
คือหญิงนะโอ๊ย คือนันทวันน่ะ ไม่ค่อยลงมาที่อุทยานหลวงหรอกจ้ะ ถ้าหากว่าจะลงมา ไม่3 วันก็7 วัน ที่จะได้พบกับหญิง ที่จะได้พบกับนันทวันจ้ะ ฉันคงไม่มีเวลาคุยกับท่านแล้วล่ะฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิ นันทวันจะไปแล้ว ก่อนจะไปนะ ข้าพเจ้าธเนศ ขออะไร เอาไว้ดูต่างหน้าหน่อยจะได้ไหม
ท่านจะขออะไรเราไม่มีอะไรติดตัวมาให้ท่านหรอกจ้ะ
ในเมื่อ อีกนานเลยกว่าจะได้เจอกันได้หรือเปล่าล่ะ
ท่านจะขออะไรล่ะ
ขอโทษแม่นางนั่งไกลเปล่านะไม่ใช่หลอกชม
เราไม่มีอะไรจะให้ท่านหรอก
ขอเอามีดพกตัดปลายผม เอาไปชม ไปชื่น เพราะชอบมวยผม เป็นผู้ จะเก็บไว้ดูต่างหน้า ถือว่าเป็นของมีค่า จงเมตตา อย่าคืน สิ่งที่อยากได้ คือปลายผม เอาไว้นอนดม ทุกคืน โอ๊ย โอ๊ย นันทวันนันทวันลาก่อนนันทวัน
นึกถึง เมื่อคืน แล้วตื่นตัน ทำไมจึงฝัน ประหลาดเมื่อคืนฝันว่าผ้าขาด หรือเราประสาทฟุ้งซ่าน สบายทอง เป็นของขวัญ ให้กับน้องพัน นาราย เมื่อถูกนม เธอห่มกาย ให้สบายเบิกบาน แต่สบายพื้นบาง มาขาดกลาง สองท่อน พอเราตื่น จากมันจะถอน พระไทยสะท้อน สถาน เห็นพันราย สบายขาดหรือฝัน ตอนทาสพิการ ถ้าใครฝันว่าผ้าขาด ท่านนักปราชญ์ เขาทำนาย ไม่ว่าเป็นหญิง หรือชาย จะเกิดเรื่องร้ายราวชาน ไม่ว่าเป็นผัว หรือเป็นเมีย ก็จะเสีย ของรัก เป็นฝันร้ายเขาทายทั้ง เอาไว้เป็นหลัก เป็นฐาน หวนนึกถึง พันราย คงเจอผู้ชาย ลวนลาม นึกเป็นห่วง เมียงาม ให้เกิดความงุนงาน นึกอยาก จะคิดเชื่อคำ ของคน โบราณ โบราณ โบราณเขาว่าไว้ ถ้าหากว่าใคร นิมิตว่าผ้าขาด นั่นหมายความว่า จะต้องเสียของรัก คือเมียจะมีชู้ พันราย ตั้งแต่เจ้ามาอยู่กับพี่ เจ้ายังไม่เคยนอนกับพี่เลย พันราย พี่อยากจะรู้นะ ว่าความฝันของพี่ จะเป็นจริง อย่างที่คำเขากล่าวทักไว้หรือเปล่า วันนี้ จะไปดูให้เห็นกับตา ว่าที่ฝันร้ายในค่ำคืนนี้ จะเป็นจริงหรือเปล่า พันราย เจ้าไปอยู่ที่ไหน พี่กุสุมาฝันไม่ดีเลย เจ้าไปอยู่ที่ไหนพันราย พันราย พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน พันรายเจ้าไปอยู่ที่ไหน พันราย พันราย พันราย
อย่าตามฉันมานะคะเนี่ย
พันราย พันราย เจ้าไปอยู่ที่ไหน โอ้ ลมสงัด ไม่พัดเลย โอ้ อกเอ๋ย กุสุมา ฮะ พันราย พระเนตรเขม็นเห็น ผู้สางที่กุสุมา ให้หล่อน เหตุไฉน ผ้าสบาย ของ พันรายน้องพี่ มาหล่นตก อยู่ตรงนี้ หรือพันน้องพี่ หลอกลอน หรือเจ้าของ ขว้างปา ไม่ปรารถนา ที่จะใช้ เบื่อของเก่า เอาของใหม่ ไม่อยากจะใช้ สองซ้อน หรือ ลมพัดมาต้อง ให้หล่น จากช่อง บ้านชอน อะไร จะเอื้อมหยิบ ผ้าสบาย ด้วยหัดซ้าย หรือก็ขาด ให้ระทึก นึกอนาถ กษัตริย์ผู้ขาดแขนคอน เอาหัดขวา หยิบผ้าสบาย ของพันรายน้องพี่ หยิบตรงนี้เหมือนหนึ่งที่ เมื่อ8 ปี ครั้งก่อน เราเคยได้มอบ ผ้าสบาย สีสดใส บริสุทธิ์ ครบ8 ปี ไม่มีชำรุด เหตุใด จึงดูด ไกลหล่อน เอ๊ะ พนรา เอ๊ะเลือดใครเปื้อนผ้าสบาย ของพันราย บังอ่อน พันราย พันราย เจ้าไปอยู่ที่ไหน ทำไมผ้าสบายถึงได้มาหล่นตกอยู่ตรงนี้ พันราย พันรายเจ้าไปอยู่ที่ไหน พันราย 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 โอ้ น้องท่าน พันราย
เพคะ
เมื่อคืนไปไหน หรือเปล่า
เมื่อคืนนี้เมียสาวตื่นแต่เช้า ตอนสาง เมื่อตอนอากาศใกล้ เช้า รู้สึกว่าหนาว สะเทือน
พี่ห่วงน้อ งเหลือเกินนึกว่าไปเดินเล่นบ้าง ของ พี่ให้ สบายทอง ทำไม น้องไม่
สบาย
ปิดอก
นึกถึงสบาย แล้วใจตก นั่งตบอก พังพัง สบาย
พี่มีความ มาถามมา จะถามเรื่องผ้าสบาย เป็นของขวัญ แก่พันราย ที่พี่ให้คลุมร่าง พี่ไม่นึก ว่าน้องหญิง นั้นจะทิ้ง ผ้าสบาย เพราะพี่เป็นคน เก็บได้ที่สวนดอกไม้ ริมทาง ของพี่ให้ สบายทอง ควรอยู่ ในห้องผู้สา พี่ถือเป็นของ มีค่า น้องไม่น่า ทิ้งขว้าง นึกถึงสบาย แล้วใจสะเทือน ทำไมจึงเปื้อน โลหิต เลือดที่สบาย เลือดใครมาติด น้องอย่าปิด ข้ออ้าง อยากรู้ว่าเลือดของใคร อยู่ที่สบาย พื้นบาง บอกพี่มาเดี๋ยวนี้ ว่ามันเป็นเพราะอะไร
น้องไม่ได้ทิ้ง ผ้าสบาย น้องต กเอาไว้ริมห้อง อาจลมจัด พัดต้อง ปลิวไปจากช่อง หน้าต่าง โอ้ในไหน สบายทอง ขอให้น้องดู นิด หม่อมฉันขอดูสบายหน่อยเบคะ
บอกพี่มา
โอ้ นางกำนัลถูก มีดทำโลหิต ตกค้าง ต้องโกหก เพราะตกตะลึง มานึกถึงทเนตร สบายหล่น เป็นต้นเหตุ เพราะทเนตรขัดขวาง ต้องโกหกผัว เอาตัวรอดต้องซัดทอดข้าลวง ต้องแก้ลำด้วยคำลวงแก้เรื่องทั้งปวงที่สร้าง เลือดที่เปื้อน ชายสบายเป็นเลือดคนใช้ ทาสา เธอทำเลือดเปื้อนผ้า ใช่น้องจะมากล่าวอ้าง เพราะว่านางกำนัน เอามีดหั่น ผล ไม้ ถูกมีดบาดที่นิ้วซ้าย จึงถูกสบายเปื้อนบ้าง แล้วน้องก็ ปลดผ้าสบาย ห้อยเอาไว้ริมตำหนัก น้องลืมสนิท ผิดนัก ไม่ได้ ไปซักในอ่าง มาลมจัด พัดต้อง ปลิวไปจากช่อง บัญช ร พี่กุสุมาคิดอาทรไม่ยอกย้อนทากทาง แค่หยดเลือดเปื้อนสบาย ไม่มี อะไร อำพราง
พันราย พูดให้ฟัง น้องพูดกระจ่าง ชี้แจง พี่ไม่ตะบึงพี่ไม่ตะแบงพี่อาจระแวงไปบ้าง โบ ราณว่าเมียมีชู้ ผัวคงไม่รู้ก่อนใคร เอาเถอะหยดเลือด ชายสบาย เป็นเลือดใคร ก็ช่าง พี่คงไม่ดุ ปานเสือ พี่ขอเชื่อใจเมีย
เรารักกันสวรรค์เชียร์น้องขอเป็นเมียตัวอย่า
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ง
พี่เป็นคนแขนกุด พี่มีจุด ปมด้อย อย่าร้องนะจ๊ะพนาราย
น้อ งรักพี่ เต็มร้อย จะไม่ถอย ออกห่าง
เราต่างเอาใจกันถูก ก็มีสุข ทมไป
เราพี่น้องทั้งสองใจ
นะจ๊ะพนาราย
ต่างเปิดไฟ สว่าง
เราร่วมรักกันแต่ แรก เราจะ ไม่แยกหน ทาง